บ้านละ ไรหน้าโกง <laughs> โกง ว่าครูบอกดอกไม้ก็เปลี่ยนให้ครู ช็อกโกแลตเปียก
โทรไปถามว่าถึงไหนแล้วหาว่าโทรไปเล่นเนี่ยจุด
มาปิดค่ะ
ทำไม
หน้าบูด โทรไปหาเมื่อกี้ที่เธอบอกฉันว่าโทรไปหาซื้อ
เขาอยู่ไหนแล้วเหรอ
ฉันก็เลยโทรไปหาเออหาว่าโทรไปเล่น
ตายแล้ว สามีโกรธอีกแล้ว ทำไมเดี๋ยวนี้งอนบ่อยจังเลยอ่ะ
นั่นสิ
ฮะแพททำไมเดี๋ยวนี้เขางอนกันบ่อยจังเลยวะ
ไข่มุกมัน
หรือว่าเขาเป็นพระเอกกับนางเอก
ไม่นี่ไม่ยินยอมอ่ะ
แสดงละครเยอะ
เออพระเอกกับนางเอกปะวะกูลองงงจริงเลย
<laughs>
มันคิดว่ามันเป็นยาย่ากับณเดชน์เออขอโทษค่ะไม่ใช่ค่ะ
นี่คุณย่า
คุณย่ากับคุณปู่
เฮ้ยดูพี่ สวยนะ
สวยอ่ะ
สองตัวแรกก็สวยแล้ว
เฮ้ยเธอมันน่ารักมากเลยอ่
อย่างอ่ะอุ้ยสวยอ่
ตกใจหมดเล
ะ
ะ
ยอะแพ
อุ้ยมันน่ารักมากเลยนะสีเนี้ย
ท ขอบคุณนะที่ชมเรา
ไม่เสื้อจ้าเสื้อจะหญิง
มาแล้วพี่ The North Face ตัวเบลเลอร์บัตเทอร์แล้ว
โอ้ยสวยวันนี้เราอาจจะไม่ได้ขึ้นไม้แขวนนะคะเพราะว่าเราอยู่กันแค่ สาวสาวสาว
สามสาวนะคะเพราะผู้ชาย ติดงานขึ้นของกันหมดเลยนะคะ
มีภารกิจ
พี่มา
แยกไว้ตรงนี้เดี๋ยวเราให้ลูกค้า นี่ สวยสวยเดี๋ยวหาว่าไม่เชื่อเดี๋ยวไปแพนกล้องก่อนนะ
เรา เราเฉพาะกิจ <laughs> เราเฉพาะกิจมากวันนี้
ขี้อวดด้วย นี่เราอยู่กัน เราอยู่กันแบบซอกเล็กๆนะคะพี่เพราะว่า นี่ หนุ่มๆกำลังขึ้นของกันอยู่ เราก็เลยต้องดูแลตัวเองนะคะสาวๆอย่างเราสวัสดีทุกคนค่ะ ใครจะซื้อเหมาซื้อส่งได้เลยนะคะพี่นี่กองพเนินเทินทึกค่ะ
ของมีเยอะนะคะพี่พร้อมส่งค่ะ <laughs> สวยอ่ะตัวนี้
โอ้โหแบบคิมิโนโตะมากเลยเธอตัวนั้นน่ะ
เหมือนเกาหลีกวนใจ ฉันมัดผมแล้วผมฉันหายไปเป็นครึ่งนึงเลยครึ่งหัวเลย
ก็เธอไม่รู้จะใช้หวีแหละ เธอไม่รู้จะคำว่าหวีแหละ
ลายพราง
หวีเลย
ไซส์เล็กไซส์ใหญ่คละปะปนกันซิปสวมรวมกันชายหญิงใส่ได้นะคะ
สีพื้นสวยนะสีพื้นอะ
อาร์ วี ซี
เมื่อวานน่ะลูกค้าแคปมาหลายคนนะตัวรีวิว
อุ้ยรีบอก big logo
อาร์ วี ซี เอ
รีบอก big logo ค่ะ
สีเขียวสวย
ใครรับรีวิวส่งฟรีเลยคุณพี่จัดไป เมื่อวานใครไม่ทันบอกแล้วว่าช่วงนี้รีวิวทุกวันนะฮูดนะ <laughs> ต้องแย่งกัน
ทุกวันจริงๆค่ะ เพราะว่าเมื่อวานอ่ะพี่ลูกค้ายังแบบทักมาหลายคนเลยอ่ะ
อืมจองรีวิวกันแบบจะเอารีวิวกันหลายคนเลยนะหนู
เนาะ
บอกแล้วว่าเดี๋ยวเปิดให้อีก บางคนมาเห็นย้อนหลังไงแบบตอนกลางคืนดึกๆ
ทุกวัน มันไม่แจ้งเตือนอะไรอย่างเงี้ยพี่บางทีอะเนาะ
แอลแอล
อุ้ย
บี ข้างในเป็นบุ
พ่อฮอต
อุ้ยมีคาฮาร์ดด้วยเหรอ
เฮ้ยคาฮาร์ทกับนาซาทำร่วมกันปะนี่เธอ
น่าจะ collab
เนี่ยตัวนี้มันเหมือนนาซาเลยอะ
อืม
ใช่ป่าวหรือคิดไปเอง พี่ คาฮาร์ท
อ่ะฝากเจ๊หน่อยฝากเจ๊หน่อย
ใครรับรีวิวส่งฟรีนะจ๊ะ
นี้ คาฮาร์ดครับ คาฮาร์ดไม่ค่อยเหน็บนอนเลย
ไอแพดมันเฮ้ยอีกแล้วอะ
ไนกี้เหรอเว้ยทัวร์ดิสนีย์นะ
แต่ล็อตนี้ออกคาฮาร์ทหลายหลายลูกแล้ว
ทัวร์ดิสนีย์
ฮะ เป็นไร
เจ็บใจเหรอ
ดิสนีย์งานปักค่ะพี่
ผมโยนมาโดนเด็ก
โดนเหล็กที่ไหนอะ
โดนพี่เจน
พี่แจกโดนพี่นี่แหละ
อุ้ยรัดเซลครับ รัดเซล
ใครรับรีวิวแจ้งได้เลยนะพี่จ๋า นาเดชน์กับยาย่างอนกันอีกเหรอ วันนี้เธอต้องโดนผักใส่ไล่ส่งไว้กับฉันแน่เลย
ฝนจะตกมันก็บอกเธอฟ้ามันร้องเขาบอก
เมื่อวานบอกฝนจะตก ฉันก็คิดว่าพูดเล่นออกมาแม่งไปจริง
ไอเบนซ์น่ะเหรอ
เออ
สีส้ม ส้มปรี๊ดเลยครับ สีส้มปรี๊ดเลยฮะ
กลัวไง
ออกมาไม่อยู่
กลัวไอ้มุกแบบลำบาก
เป็นไรอะ
เขาเล่น ไม่เขาไม่ได้โทรเล่นจะโทรถามว่าถึงไหนแล้วถ้ายังไม่รู้จะไปขึ้นกันก่อนไม่ต้องรอ
ใช่เพราะพี่เจนบอกว่าเดี๋ยวขึ้นกันก่อนเลย
อืม
เจนถามอเมแล้ว
ทำไมอ่ะผมผมว่าฉันโทรเล่น
เล่นไม่ถาม
มันไม่เข้าใจไง ระหว่างกันถามกับ เออ
มันต้องเจอ
เจอ
โกรธจริง
เนาะเจอกดจริงว่ะไอ้ยะ
โอ๊ยน่าเบื่ออียาย่า
เออเอียย่า
อียาย่าอีณเดชน์
เอียคาย่า
อันเดอร์ครับ
เอียคาย่า
อันเดอร์ปาก อย่าขยะ อย่าขยะ
นี่อะไรอ่ะแบรนด์อะไร
อะไรอะอะไรอะ
ดูดิไม่รู้จักหรอก
อันนี้หล่อมากเลย
แต่มันสวยมากเลยอ่ะ
เนาะ
มันเป็นงาน
แบบมัน
สีแบบ
ปัก
หายากนะทู
ละมุนอะ
อ่ะ
โทนอ่ะ
เธอแล้วเป็นงานปักอะ
อืมต้องเป็นแบรนด์อะไรสักอย่างหนึ่งที่มันสวยมากๆ เนี่ย
ขึ้นของนี่โอนยังเนี่ย
ของจริงสวยมาก โอนแล้วโอนแล้ว
ไอ้พุทธ ชี้มัน
ดูดีๆนะ
โอนมาแล้วโอนมาแล้วพี่อย่างตัวนี้สวยนะ เนี่ยพี่
อ๋อที่เก็บที่ปาริสาเลยค่ะอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้โห หล่อมากเลย
อุ้ยไนกี้
ลูกค้าคุณอะไร
อุ้ย
มีฮาวายไหมคะ เหลือลูกสุดท้ายพี่หมื่นห้า
บิลละบองแชมป์นี้หล่อมาก
ลูกสุดท้ายจ้ะหมื่นห้า
แชมเปี้ยน
โอ้ บิลละบอง
ไนกี้ ฉันได้สามตัวละ
บิลละบองเสร็จแชมเปี้ยนอีกพี่ แชมเปี้ยนค่ะ
สีแดงแรงฤทธิ์
แชมเปี้ยน ใครรับได้ทุกตัวนะ
โอ้โห แดงแบบ ซิปสวมรวมกันชายหญิงใส่ได้ ซื้อเยอะๆทักมามีราคาพิเศษให้นะคะพี่ ส่วนลดแบบชุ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 บเลย
ยิ่งเยอะยิ่งลด
ยิ่งเยอะยิ่งเลอะประสบการณ์ไม่ใช่นะ
จำนวนยิ่งเยอะราคายิ่งถูกอ๋อ
เอ
เอช แอนด์เอ็ม
อ
นะตัวนี้ เอช แอนด์ เอ็ม
เราโปรแล้วนะจริงๆอ่ะ ก่อนหน้านี้สักเดือน เดือนนี่เราจัดโปรได้เดือนกว่ายัง
อืมก็คงเดือนกว่า
เดือนกว่าเนี้ย คือเราจัดโปร สองพันเก้าร้อย แต่ก่อนหน้านี้เราขาย สามพันห้าร้อย นะคะพี่
ใกล้หมดละ เหลืออีกแค่
รีบเลยนะพี่
เหลืออีกแค่พันสองพันลูกเองพี่ตรงนั้น
เนี่ยเหลือ สองพัน ลูกก็จะหมดแล้ว รีบๆสั่งเลยนะพี่นะ
ปลอบใจตัวเองน่าดูเลย
บอกลูกค้าไง
เยอะเออ
เดี๋ยวลูกค้าไม่ทัน
เดี๋ยวลูกค้าเออลูกค้าเหมามาเลยนะคะแบบรถคันนี้แบบรถนี้เลย
สตาร์เตอร์ อืมเหมาเหมามาแบบเนี้ย
ถ้าเหมาอ่ะ พี่จะได้ความคุ้มค่า ถูกลงอีก
อืม
ค่ารถค่าขนส่งก็ถูกพี่ เพราะว่าถ้าเราเหมาคันมันจะถูกนะคะ
โอ้ ต้องฟังเงินเนี่ยนะ
อย่างอื่นเสียงดังอย่างนี้ปะ
เวลาด่าเมียดัง
แต่อย่าง
ไม่เจอ ไม่เจอถูก
อยากมีคนงอนอย่างนี้มั่งจัง
โหจริง
ไม่เคยมีคนงอนเลยอ่ะ อุ้ย
ตกใจหมดเลย
มุก
ดิสนีย์เหรอ
มิกกี้ดิสนีย์เราเป็นมัดย้อม
มันยอ เราไม่มีใครเอาจริงเหรอเนี่ย
พี่
เจ้าใช่ปะถามจริงออกลั่นขนาดนี้
แล้วคือไม่ใช่เลยนะเธอมันเป็นดาว
ก็คือเป็นสีมัดย้อมไงคะ เธอมันเป็นคือมัดย้อมไงเธอมาเธอ
พี่ สายสเวตเตอร์ฮูดไปไหนเนี่ย
มัดย้อมจริง
แล้วป้ายคอดิสนีย์นะคะ อุ้ยป้ายคอดิสนีย์เลย ลูกค้าบอกว่าวันนี้เห็นฉากแปลกๆใช่ปะ
เพราะว่า
เรามาแอบอยู่ในซอกไม่บอกใคร
ไม่มีที่รีวิวแล้ว
จ้ะ
Thank you
ให้พี่รับเลย
ฮะ
สวัสดีครับโกดังผ้าสายสองครับแล้วก็เดินหนีเลย
โอ้สวยครับ
สวัสดีค่ะโกดังผ้าค่ะ
อืมตัวนี้อย่างสวยเลยอ่ะเธอ
มินิมอลมากแม่ ดูข้างหลังดิ
เลยมาค่ะเลยสนามใช่ค่ะเลยสนามกีฬามา
โอ้ยตัวนี้สวยจัดเลยว่ะ
ทวีวัฒนาการจนาสิบสี่
มีทั้งไซส์เล็กทั้งไซส์ใหญ่ผู้ชายและผู้หญิงใส่ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
อืมตัวนี้สวย
น้องมันเป็นปักและสีมินิมอล พี่อย่าลืมนะ ยกกระสอบไปเสร็จต้องเอาไปซักเอาไปรีดนะคะโทรศัพท์เธออยู่ไหนอะ
อืมชาร์จอยู่
ใช่ อยากไอ้นี่ไง คลิปทำคลิป
เฮ้ยอันนี้หล่อมากเลยอ่ะอันนี้ตัดแบบโอเค
มีตัวเล็กตัวใหญ่พี่ลูกนึงเอาไปคือแบบคุ้มมาก
จอห์นเดีย จอห์นเดีย จอห์นเดียเบลเลอร์เลย
ดาดาดา
อะไร
ดาดีดา
อาดิดาสครับผมกลัวใครไม่รู้ว่าใส่อาดิดาสก็เลยปักมาทั้งตัวเลยครับ อาดิดาสครับ
เฮ้ย
ทำคลิปก่อน
ฮาเล่ว่ะ
ฮาเล่ด้วยเหรอ
ฮาเล่เดวิสัน ฮาเล่ที่อยู่ในนั้นอะอยู่กับ
ฮาเล่ที่อยู่ใน
อยู่กับเพื่อนอืมอยู่ในกรง
ในกรงเหรอ สวยปักสวยเด้อ ใครรับรีวิวเอาไปพี่ฮาเล่มาฮาเล่ ฮาเล่เป็นของผู้หญิงนะฮาเล่ตัวนี้
จ้าอย่าเพิ่งมาจ้ารอก่อนนะจ๊ะ
ฮาเล่นะนี่
ฮาเล่
สีป้ายเขาก็ฮาเล่
ไม่ต้องร้องพี่
กระสอบมีกี่ตัวครับ
สี่สิบห้าโลเก้าสิบหนึ่งร้อยบวกลบเด้อสู้
รับครับอ้าว
นี
พี่เสนี
่ ขอบคุณค่ะ
เนี่ยหนูว่าหนูหนูว่าหนูจะแท็กหาอยู่
ออกคาฮาร์ด
อุ้ย
ออกอะไรอีกนะ
ออกดิสนีย์
ดิสนีย์มัดย้อมป้ายคอดิสนีย์ดิสนีย์สองตัว
ดิสนีย์สองตัวด้วยนะ รีวายตัวนี้น่ารักมากเลยอ่ะ
หนูว่าจะ
แล้วก็ฮาเล่
เอ๊ะหนูว่าจะเดี๋ยวไม่มีใครไม่มีใครเอฟหรือจะ
แท็กอยู่พี่
ส่งไป
อู้ดูดิ
หาลูกค้า
พิงค์ยังหล่ออ่ะ
ประจำอยู่
เป็นคอกลม ป้ายนกแก้วเนี่ย เขาอาจจะมีบางกระสอบที่จะติดคอกลมมาบ้างนะคะ แต่ขายได้นะพี่
รีวาย แต่บางลูกก็ไม่มีเนาะจากที่เราเปิดอะเนาะ
ใช่ แต่เราจะแต่เราจะพูดไว้ก่อนว่าบางกระสอบอาจจะติดคอกลมมาบ้างนะคะ
เอ
เนี่ยอย่างตัว อย่างลูกเนี้ยติดมาตัวหนึ่งอย่างเงี้ยพี่ บางลูกอะสองตัวสามตัวใช่
ไปเจอจะได้ไม่ตกใจ
เพราะเรารีวิวอะเราให้ดูหมดอยู่แล้วนะคะ ทุก ทุกตัวในกระสอบเราให้ดู พี่ๆจะได้รู้ว่าออกประมาณไหน แล้วมันไม่ใช่งานแบรนด์ล้วน ลูกค้าต้องลุ้นแบรนด์นะคะ
ราคาก็ เบาจิตเบาใจนะบอกก่อนราคาเนี้ย
สองพันเก้า มาเดี๋ยวให้ลูกค้าดูก่อน วางตรงนี้แหละ
อืม
เอามา
ตรงนั้นแหละ อันนี้ก็ใช่
ใช่หมดเลย เอามาโยนมาเลย
เอาของก่อน
อันนี้อันนี้ไนกี้ตัวเล็กๆมันมองเห็นปะล่ะ
ใหญ่ๆ Under เอา big big มา
เออแต่ big logo ก็ได้เธอ
เนี่ย Reebok เนี่ย
เนี่ย Reebok big
ดิสนีย์
Under
แต่แต่ North Face เนี่ยมันเด่นจริงสีชมพูอะ
เออเออเออ วางสองวางแถวนี้ได้อีกเออ
น้องนะพี่
ขอโทษนะคะหมูขอโทษนะคะ
มาเฟลวางข้างล่าง
ทำอะไรกันอยู่อย่าเพิ่งมานะคะอย่าเพิ่งมานะคะฝน
นัดนัดกะไอ้หนุ่ม ผมยาวยัง อย่าพึ่งสิ
ไม่ฉันก็รื้อให้เธอก่อนไงว่าข้างรื้อให้ข้างล่าง อู้ฮ่าฮ่าหาแท็กแล้วก็มี
มันได้ อันนี้อะไร
ฮะ
อ๋อคาฮาร์ด บังหัวบัง เฮ้ยเธอคาฮาร์ด
เธอลูกค้ามาใช่ไหมเมื่อกี้ที่เธอคุย
ใช่ใช่ลูกค้าจะมา
มาถึงแล้วกันนะ
เธอฉันแบบนี้ได้ไหมรีออฟตอนนั้นก็เห็น Reebok เลย
ไหนเนี่ยนี่เหรอ อ่ะของเธอฝั่งโน้น มุกเอาผ้ามาอีกสิมีปะ
นี่ก็บิลลาบองนะ เออเจออ่ะอันไป นี่ก็รีวายนะแต่มันโลโก้เล็ก นี่ก็อาดิดาสนะ
ไนกี้ฉันก็เจอเมื่อกี้แต่โลโก้เล็ก
อาดิดาส
อ่ะนี่อะไรเนี่ยอาดิดาสหมดเลยเหรอ
นี่ฮาเล่อะ
โอ้โหพี่ คาฮาร์ดไม่ต้องไว้ข้างล่างแล้วหรอมั้งเนี่ย
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะน่ะฮาเล่ไปข้างล่าง ตรงกลางได้ไหม
อันไหนไว้ตรงกลาง
ฮาเล่ก็
ว่างั้นว่างี้เลยอาดิดาสยังไม่ได้วางเลยอ่ะ
นี่เอาจริงคือแบบมันยังไม่หมดอะ
อืมมันเยอะมากเลยอ่ะ
แล้ววันนี้เรารีวิวแบบข้างในด้วยเพราะว่าข้างนอกเขาขึ้นของ กันก็เลย พื้นที่จำกัดอะ โกดังผ้าสายสองครับ โกดังผ้าสายสองสวัสดีครับ
พี่เมย์
ใครก็หาย
อืมหายไปไหนวะ โอ้ยไม่เห็นคาฮาฉันเลยอ่ะ
ไป
ป้ายอ่ะป้ายอ่ะเธอ
จอห์นเดีย
ป้ายวางข้างบนเลยก็ได้
จอห์นเดียเธอ
สเวตเตอร์คอกลมกระสอบเท่าไหร่คะ
พันเก้า
มาพี่
คอกลมสรุปว่าไม่ได้เอาขึ้นรถมา รถเต็ม
รถเต็มวันนี้รถเต็ม
สามพันเก้า สามพันเก้าเด้อพี่ขอดูได้นะรีวิวคอกลมอ่ะ
สวัสดีทุกคนจ้า โอ้สวยสวยสวย
เห็นไหมเห็นจอห์นเดียฉันไหม
เธอเอาหัวบางรีบอกฉันน่ะ
ไหนล่ะรีบอกอยู่ไหนล่ะ
เนี่ย
โอ้ ฉันไม่ได้จับหัวนี้เลยนะ
แล้วใครจับ
มันอยู่อย่างนี้ตั้งแต่แรกแล้วนะเธอ
เหรอ ฮะ อะไร นี่อุ้ยแชมเปี้ยนอันเดอร์
มองไม่เห็นอะไรเลยวะ มืดจังวะ
อ่ะพี่จ๋าใครสนใจนะคะแคปหน้าจอได้เลยนะ สองพันเก้าร้อย บาทโปรโมชั่นสเวตเตอร์ฮูดเกรด บี นะคะ ซื้อเยอะๆทักมานะพี่ ยี่สิบ ลูก ห้าสิบ ลูกขึ้นไปก็มีราคาส่งนะจ๊ะ ขอบพระคุณมากค่ะ